เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ โอเค ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ The Killing Antidote นะฮะ โอเค มี map ใหม่อัปเดตเข้ามาใน Workshop นะฮะ ก็เลยมาจัดอีก map หนึ่ง <laughs> หลังจากที่ลุยโรงงานขยะไปแล้ว <laughs> โอเค map นี้มีชื่อว่า Red Moon Hollow นะฮะ ไม่มีอะไรมากฮะ ก็แค่ต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ เท่านั้นก็พอ โอเค เริ่มเลย โอเค มาแล้ว แหม บางแมปเสริมนี่คือส่องไฟฉายนี่มันไม่ค่อยสว่างเลย โอเค หาของก่อน นี่ไง มีดสองเล่ม เฮ้ย มาเชเต้ เก็บมาเลย มีใครอยู่ไหม ไม่มี แต่ตรงนี้มีและมีบานเลย <laughs> ข้างๆนี้ไม่มีนะ ไม่มีรอดักอยู่ เดินเข้าไป แล้วก็เฉาะเลย <laughs> เห็นยัง โอเค เดินมาแล้ว เดินมาแล้วตัวหนึ่ง ต่อไป นี่ฟัน แล้วก็เฉาะเลย <laughs> เดินมา เดินมา นี่ แล้วก็เฉาะไป กระสุนโม่ โอ้ยตรงนี้อยู่กันเยอะ จะเรียกยังไงดีวะ ให้มันมาทีละตัว โอ้โห มาสองเลย นี่ เฮ้ย โอ้โห นี่ เออ นี่
再见。
ยังอีก นี่ เรียบร้อย เก็บมาเชเต้คืนมา หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย <laughs> ไปทางไหนดีทางนี้ ตรงนี้หีบ มีหีบ โอเคดีเลยของอยู่เต็ม <laughs> โอเคเอาอะไรดี เรามีกระสุนโม่ เอาโม่มา แล้วก็ ลูกซองแล้วกัน กระสุน มีเป็นพันๆ <laughs> เอามาสักร้อยหน่อยร้อยหน่อยๆก็แล้วกัน <laughs> โอเค ยาเอามา โอเคประมาณนี้แหละ เท่านี้ก็น่าจะพอ เพราะข้างหน้ามีดรอปหรือเปล่าไม่รู้ เดินลงไป ปึ๊บไม่มีตรงนี้ตัน โอ้ นี่ headshot ไป <laughs> ไม่ headshot เข้าไป headshot ไป นี่อ้าวไม่เป็นไร
下地狱吧！
แปลกเนอะบางตัวนี่จ่อขนาดนี้
没完没了了。
มันแค่เซ อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยโดน ถอยก่อนเลยถอยเลย เฮ้ยมีตัวติดถังแก๊ส โอ้ยแม่ ตุ้ม มาอีกแล้ว เฮ้ยนี่ โอ้ยแม่ อยู่ไกลขนาดนี้ยังจะโดนอีก โอเคไอ้ถังพวกนี้ยิงแล้วมันไม่ระเบิดนะ แค่ประดับฉาก อ้าว
再来，要你脑袋开花！
headshot มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มี รูปปั้นกากอย นี่เหยียบเลย <laughs> เฮ้ย แม็ก ดักข้างหลังด้วย
讨厌的家伙！
โอ้โห มาเป็นฝูงมาเป็นฝูง
躺下吧！
เฮ้ย ไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ยนัดสุดท้าย เอ้ย หมดอีก ลูกซอง
别烦我！
เฮ้ย ไอตัวพ่นก็มา
别挡道！
ไม่โดน ไม่โดน โอเค หมดละ จะเอไม่มี มีไหมไม่มี ไม่มีของเลย อุ้ย ทางยาว ตรงนี้เข้าไปได้ ไม่มีอะไรเลยโล่ง โอ้ มีหอบด้วยนะ แม่หอบจังก็หอบหืด โอเค ตรงนี้มีช่อง บันได ไม่มีใครอยู่ ตรงนี้บันได แล้วทางนี้ล่ะ ทางนี้ตัน ตรงนี้ไปไม่ได้ นี่ก็มีบันไดอีก โอ้โห อยู่กันบานเลย เฮ้ย มีตัวพ่นด้วย
再来呀！
เฮ้ย แหม ยังไม่หมดฤทธิ์ อยู่ไหนอีก นี่
你们这些可怜的家伙！
กระสุนลูกซองดรอป เยี่ยม นี่มันลงศพนี่หว่า โอเค เดินลงไป โอ้ยลงไปอีก เจ็บไม่มี เฮ้ย รูปปั้น นี่มันสุสานหรือไงวะเนี่ย <laughs> โอ้โห อย่างกับทางแยกเลย ทางไหนวะเนี่ย ตรงโอ้ยมีซอมบี้ตรงนี้ก็มี ไปให้สุดนู่นก่อน สุดแล้วก็ มันก็เป็นทางแยกอีก ตรงนี้มันก็ ยังไงอะ มันเป็นสี่เหลี่ยมด้วยฮะไม่ใช่เขาวงกตมึนๆ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน ใช่มันไปแบบยังไงอะ ทางตรง ซ้ายขวาหน้าหลัง <laughs> นี่ อะไรเนี่ยกระสุน โม่
终于找到子弹了。
นี่น่าจะเป็นทางไป ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โหบานเลย เฮ้ยมีข้างหลังด้วย
去死吧！
รีโหลด มีตัวเฮ้ยมีไอตัวกระโดดด้วย
尝尝姐的厉害！
<laughs> เงินเงินเฮ้ยมันลุกมานี่ เฮ้ย อะไรวะทำไมโดนแล้วมันไม่เป็นไร ซ้ำนี่ เก็บมีดคืนมา เก็บเงิน เก็บเงิน รีโหลด หัวแตกไป
够了！
หัวแตกไป ตรงนี้ อะไรเนี่ย กระสุนกลเหรอ แล้วก็ระเบิด โอเคทางนี้ตันไปทางนี้แหละ เฮ้ยแหม่เกิดต่อหน้าเลย <laughs>
再见。
โอเคเก็บเพชรมา โอ้ยทางยาว เลี้ยวมา ออกมาตรง เป็นสวนเหรอ มีตัวคลานด้วย <laughs> ตัวพ่นก็มี เดินเข้ามาเดินเข้ามา เฮ้ย วิ่งไปไหนวะ <laughs> วิ่งไปไหน
尝尝姐的厉害！
เฮ้ยมันพ่นมา อยู่กันเยอะเลยนะ เฮ้ยหลบ เฮ้ย
你们这些可怜的家伙！
แหม เฮ้ยหลบหลบ โอ้ยเยอะขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยแหม่ เข้าก่อนเข้าก่อน
躺下吧！
Headshot กระสุนเฮ้ยหลบกระสุนหมด reload reload
下地狱吧！
เฮ้ยยา drop โป้ง headshot
再来，要你脑袋开花！终于找到子弹了。
สุนโม่ เฮ้ย magazine เหรอ เฮ้ย reload ปัดโถย reload reload มีดพกคืนมา
去死吧！
กระเด็นไปไหนละ นู่นเปล่า เอออยู่นี่อยู่นี่ โอเคเข้าไป อะไรเนี่ย Jump inside กระโดดเข้าไป โอ้โหปืนกล ไหน เงินเงินโอ้โห ของดี <laughs> อะไรกัน ดักหลังซะด้วย โอ้ยเกิดกันแล้ว
呸！讨厌的家伙，没完没了了！
เฮ้ย เฮ้ยปะโถย
再来呀！
เฮ้ยมีดหายไปไหน โอ้กระเด็นโคตรไกลเลย นี่ กระเป๋าพยาบาล นี่มันสุสานทั้งนั้นเลย โอ้โหใครมาทำ พิธีบูชายันวะเนี่ย
丑八怪！别烦我！
เฮ้ยเจอตู้ขายไอเทม
别挡道！下地狱吧！
เฮ้ยกระสุนหมด
再来呀！
โอเคตู้ขายไอเทม เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อมีดเอาไอ้นี่มาก่อนเลย ขายเพชร <laughs> นี่ซื้อมา ซื้อมาอีก
再见。
เมื่อกี้เห็นแวบๆใช่ป่าวะนี่ไงยาดอก อ้าวตรงนู้นก็มี เอ้ยตัวพ่นอุ้ย เดินมาฝั่งนี้โอ้ กระสุนกระสุนระเบิดด้วย เอาระเบิดไป
你们这些可怜的家伙！
เฮ้ยอีกแล้ว
再来，叫你脑袋开花！
เว้ย มีไหมมีไหม มีมีดสองเล่ม
尝尝血的厉害！
去死吧！躺下吧！
เฮ้ยเฮ้ย ต้องไงนั่นดีๆ เฮ้ยฟื้นเหรอฟื้น นี่อะไร แมกนัม โอ้แมกนัม ว่าไงนี่ <laughs> หมดยัง
丑八怪！
อะไรทางออก ข้างบนนี่เหรอ มันก็ขึ้นไปเลย โอเคขึ้นอ๋อ โอเค22 นาที 27 วินาที โอเค โอเคก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับ Red Moon Hollow มันเพิ่งเข้ามา เมื่อวานฮะ ก็เอามาเล่นเลย <laughs> อันนี้แมปนี้จะอยู่ใน Steam Workshop นะฮะ ใครที่มีเกมนี้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้ ง่ายๆเลยเหมือน Left 4 Dead เลย ใช่ มีทั้ง mod มีทั้ง แมปต่างๆ ให้เลือกสรร โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แล้วมีแมปอะไรมาอีกก็เดี๋ยวจะเอามาให้เล่นกันอีก โอเค ส่วนเนื้อเรื่องหลักนี่ ผมขอเว้นไว้ก่อนก็แล้วกันตอนแรกก็ว่าจะทำนะ แต่ เนื้อเรื่องหลักมันในนั่น ก็ขอเก็บไว้ก่อน พิจารณาอีกรอบนึง <laughs> โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ